Nụ ông Phó, nậu nào สูงสุีเนพาะอีเมยุยียง八五鸡อี我们不一样不一样不บ样我们วิ品有赖มีสินค้าดีๆสจมานําเสนอให้นมาททานบ่ราว่าพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางเหนือหรือใต้อยู่ต่างแข้งใดก็แล้วแต่อยู่บนนกข้องหน้าปูต่ํมปูสุงก็คงบ่วกันสนสาส่นเผาใดกรบบอกเกี่ยวถ้าทานใดมีบรรทากับต้นโตของตัวเองเจ็บอดอดแอดแอดมึนซาไปต่มตีนต่ำมือตามต้นต่ำโตเจ็บหลังเจ็บเอวเจ็บมาไลเจ็บคอเจ็บแขนเจ็บเออหัวเข่าจุกกระนู บ่อจุกะปุงจุลอจุล่ามนะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็สมาถมาดื่มยาสมุนไพรป่วประดงตัวนี้ได้ตัวนี้เป็นยาสมุนไพรป่วประดงคอประดงเสื่อมกระลูกสับเส้นเทเส้นทับเอ็นบ่สี่เออเป็นแนวนี้แนวนั่นบ่ลูกกระอยนั่งกระอยเจ็บอดอดแอดเอดบ่เฮ้าบ่ฮั่นกาสมาถมาดื่มยาป่วประดงคอนี่ได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ได้สนอกสนใจสามารถทักทายสบายดีเจละจ้ากับเจนุชยู่บ้านหัดป้างเมืองปักอูก้แข้งลงพวังได้เดอ้อขันยักดีนะ่าทอนี้แลจะจิมาบอก